มาที่เรื่องที่2นะคะเรื่องของอิหร่านกับอิสราเอลแล้วก็ จับตารอดูมาตั้งแต่ วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่2เหตุการณ์นั่นก็คือเหตุการณ์ที่อิสราเอลได้ยิงขีปนาวุธใส่กรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนเพื่อสังหารผู้บัญชาการของเฮซบอลเลาะห์คนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการวางแผนโจมตีที่ราบสูงโกลันเมื่อ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนทำให้มีคนเสียชีวิตทั้งหมด 12 คน อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคราวเดียวกันไล่เลี่ยกันไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงต่อจากนั้นก็คือการ สังหารอิสมาอิลฮานิเยซึ่งเป็นผู้นำฮามาสฝ่ายการเมืองถึงที่พักในกรุงเตหร่านของอิหร่านนะคะทั้งสองเหตุการณ์ก็ทำให้อิหร่านออกมาประกาศนะคะว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากจะโจมตีอิสราเอลอย่างสาสมนะคะซึ่งหลังจากอิหร่านออกมาประกาศก็มีความเคลื่อนไหวนะคะทางสหรัฐมีการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินรวมถึงฝูงบินรบนะคะมาประจำการที่เมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ ในส่วนอิสราเอลก็มีการสั่งการเตรียมพร้อมสำหรับประชาชนที่ อาศัยอยู่ในทุกจุดโดยเฉพาะทางภาคเหนือซึ่งมีพื้นที่ติดกับประเทศเลบานอนเนื่องจากคาดว่าบริเวณดังกล่าวเฮซบอลเลาะห์ซึ่งเป็น proxy ของอิหร่านน่าจะมีการโจมตีหนักนะคะโดยมาดูนิดหนึ่งนะคะเรื่องของเฮซบอลเลาะห์ซึ่งในคราวนี้คาดว่าจะเป็น หรือว่าจะถูกใช้เป็นเครื่องมือหลักของอิหร่านในการโจมตีอิสราเอลนะคะ สั้นๆว่าทำไมอิหร่านใช้เฮซบอลเลาะห์ในคราวนี้หรือจะใช้เฮซบอลเลาะห์ในคราวนี้ มี3เหตุผลนะคะก็คือเฮซบอลเลาะห์เองก็ โกรธแค้นนะคะจากการที่อิสราเอลเนี่ยโจมตีเบรุตเมื่อ31 กรกฎาคมแล้วก็สังหาร ฟูอัดชุกนะคะซึ่งก็เป็นทหารระดับผู้บัญชาการของกลุ่มถึกที่มั่น โดย ข้อที่2นะคะที่อิหร่าน อาจจะใช้เฮซบอลเลาะห์ก็คือกลุ่มนี้มีศักยภาพทางการทหารสูงกว่ากลุ่มอื่นนั่นก็คือมีสมาชิกหรือว่ากองกำลังที่พร้อมรบไม่น้อยกว่า 60,000 คนนะคะแล้วก็ขีปนาวุธทั้งใกล้และไกลรวมถึง ระยะกลางเนี่ยมีถึง ไม่ต่ำกว่า 150,000 ลูกนะคะและอันที่3ที่สำคัญมากก็คือเฮซบอลเลาะห์มีฐานที่มั่นที่ใกล้กับอิสราเอลมากที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับอิหร่านเองซึ่งอยู่ไกลถึง 2,300 กิโลเมตรหรือว่า proxy กลุ่มอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฮูตีซึ่งก็อยู่เยเมนห่างจากอิสราเอลประมาณ 2,000 กิโลเมตร อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มติดอาวุธในอิรักก็อยู่ห่างจากอิสราเอลเพราะฉะนั้นเฮซบอลเลาะห์ถือว่าในแง่ของการวางยุทธศาสตร์การโจมตีเพื่อให้อิสราเอลต้องรับบทหนักเนี่ยเฮซบอลเลาะห์น่าจะเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดเนื่องจากฐานที่มั่นของเฮซบอลเลาะห์จุดหนึ่งก็คือทางตอนใต้ของเลบานอนอยู่ เพียง 27 กิโลเมตรจากเมืองใหญ่ที่สุดทางตอนเหนือของอิสราเอลนั่นก็คือเมืองไฮฟานะคะ เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันว่าเฮซบอลเลาะห์น่าจะถูกใช้เป็นตัวหลักในการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้ และเมืองที่คาดว่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการถูกโจมตีก็คือไฮฟา ซึ่งที่นี่นะคะ ไม่ไกลจาก ชายแดนในเลบานอนเลยนะคะ ก็อย่างที่เรียนไป 27 กิโลเมตร ที่นี่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญ บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆของโลกก็ล้วนมีสำนักงานตั้งอยู่ที่นั่นทั้งสิ้นนะคะ โดย 18 มิถุนายนที่ผ่านมาเฮซบอลเลาะห์เนี่ยเคยส่งโดรนสอดแนมเข้ามาแล้วครั้งหนึ่ง โดยฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลมาได้นะคะ คราวนั้นก็เข้ามาล็อกเป้าถ่ายภาพสถานที่ผลิตอากาศยาน แล้วก็ระบบป้องกันน่านฟ้าของอิสราเอล รวมถึงสนามบินและท่าเรือทั้งของทหารและเอกชนด้วยนะคะ การถูกคาดว่าจะถูกโจมตีทำให้กองทัพสั่งให้ชาวอิสราเอลในเมืองไฮฟาและพื้นที่อื่นๆทางตอนเหนือเตรียมตัวรับมืออย่างเต็มที่ เมื่อคืนที่ผ่านมาแดเนียล ฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF ได้แถลงนะคะว่าถึงแม้อิสราเอลจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง คือมีถึง3 layer 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็คือ Iron Dome ชั้นที่2ก็คือ David's Sling ชั้นที่3จำชื่อไม่ได้ <laughs> Arrow 2 กับ Arrow 3 นะคะ มีถึง3ระดับ แต่แดเนียล ฮาการีบอกนะคะว่าแต่ก็ไม่ใช่เป็น เวทมนต์ที่จะป้องกันทุกอย่างได้ มันอาจจะมีอะไรรอดมาได้ ถ้าเกิดโดนโจมตีหนักๆนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องทำก็คือต้องตื่นตัวต้อง alert อยู่ตลอดเวลา และขณะนี้รัฐบาลได้พยายามวางระบบไว้เพื่อให้ประชาชนได้รู้เร็วที่สุดว่าการโจมตีจะมาเมื่อไหร่ และหลบภัยทันเมื่อถูกโจมตีนะคะ เดี๋ยวฟังเสียง การออกมาเตือนครั้งนี้ของโฆษก IDF กันก่อนค่ะ
ההגנה לא הרמטית, ולכן כל אזרח נדרש לדעת מהן ההנחיות בכל מקום בו הוא נמצא ולגלות ערנות. בנוסף, היום פיקוד העורף השיק מערכת חדשה בשם מסר אישי. זו מערכת בתקן עולמי השולחת הודעות התגוננות מפני אירועי חירום רחבי היקף, מתפרצים. ההתראה נשלחת לפלאפונים ניידים הנמצאים באזור תחת איום. זאת ללא צורך באפליקציה וללא צורך בביצוע כל פעולה מצד האזרח. מבצעית, אני רוצה להתייחס הערב לדיווחים
พี่นากลัวว่าแฟนๆรายการจะไม่ดูนะคะ เพราะว่าจะไปเชียร์น้องวิว พี่นาก็จะไปเชียร์น้องวิวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะ slow down นะ เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องกัน เมื่อสักครู่นะคะก็คือการออกมาแถลงของแดเนียล ฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF ซึ่งออกมาบอกประชาชนให้เตรียมพร้อม รับมือนะคะแล้วก็ ฟังการประกาศจากรัฐบาลนะคะก็มีการทำแอปพลิเคชันเมื่อกี้ที่เขาพูดนะคะเพื่อให้มีการแจ้งเตือนแบบทันท่วงทีแล้วก็มีเอกสารชิ้นหนึ่งที่ออกมาจากทาง IDF ด้วยเช่นกันนะคะ บอกไปถึง บรรดา นายกเทศมนตรีนะคะซึ่งอยู่เมืองทางเหนือ เพราะทางเหนืออย่างที่บอกเนี่ยมันติดกับชายแดนเลบานอนโอกาสที่จะโดนโจมตี แบบรุนแรงเนี่ยมีสูงมากนะคะเอกสารชิ้นนี้ของ IDF บอกให้ประชาชนเตรียมพร้อมกับการอยู่ โดยไม่มีไฟฟ้าใช้3วัน นะคะ แล้วก็ในบางเมืองเนี่ยอาจจะเกิดการ breakdown นะคะหรือว่าการติดขัด การถูกรบกวน และ การที่น้ำจะหยุดไหลด้วยนะเพราะว่าที่อิสราเอลเนี่ย จะเป็นพื้นที่ทะเลทรายเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ คนที่เคย ศึกษาเรื่องอิสราเอลเนี่ยจะรู้ว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมากที่นั่นแล้วอิสราเอลก็เลย คิดค้นวิธีการ กลั่นน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดซึ่งโรงกลั่นน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดของอิสราเอลเนี่ยจะอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะจะมีทั้งหมด 5-6 โรงด้วยกัน ก่อนหน้านั้นมีการระบุนะคะว่า โรงกลั่นน้ำทะเลเป็นน้ำจืดเหล่านี้ซึ่งหล่อเลี้ยงประชากรเกือบทั้งประเทศเนี่ยอาจจะตกเป็นเป้าของเฮซบอลเลาะห์ซึ่งถ้าเกิดเฮซบอลเลาะห์ยิงขีปนาวุธเข้ามาเยอะๆแล้วมันไปท่วมท้นหรือว่า overwhelm ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมันอาจจะมีบางลูกที่มันหลุดรอดเข้ามาโจมตีไอ้โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าโรงกลั่นน้ำเนี่ยแล้วจะส่งผลให้เกิดน้ำขาดแคลนนะคะซึ่งในนี้เขาก็บอกด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดมันเกิดสภาวะน้ำขาดแคลนเนี่ยมันอาจจะยาวนานถึงประมาณ1สัปดาห์ นอกเหนือจากนี้ยังมีการเตือนด้วยนะคะในเอกสารนี้ของ IDF ว่าอาจจะมี การ disconnect นะหรือว่าการหลุด การถูกตัดของระบบโทรศัพท์ที่เป็นแลนด์ไลน์ก็คือโทรศัพท์บ้าน ประมาณ 8 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง รวมถึง สัญญาณโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่มี 8 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ รวมไปถึงอินเทอร์เน็ตแล้วก็วิทยุด้วย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะสำหรับผู้คนในสภาวะที่ ตกอยู่ภายใต้ การโจมตีเนี่ยเราต้องพึ่งพาตรงนี้มากนะทางรัฐบาลเขาเตือนเลยว่ามันอาจจะเกิดการ disconnect ของเหล่านี้นะคะ โดยในเอกสารชิ้นนี้บอกด้วยนะคะว่า อาจจะมี ขีปนาวุธหรือว่า rocket จากฝั่งของเลบานอนเข้ามาเนี่ย ลูกเล็กที่สุดเนี่ย ประมาณ50กิโลกรัม ใหญ่ที่สุดเนี่ยอาจจะถึง500กิโลกรัมนะคะ โดยเมืองที่น่าจะตกเป็นเป้าก็คือไฮฟาแล้วก็เทลอาวีฟ ซึ่งเทลอาวีฟนี่ก็อยู่ถัดลงมาจากไฮฟาแต่ว่าอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกันนะคะ และ 40% ของชาวอิสราเอลเนี่ยอาจจะต้อง อพยพออกจากบ้านเรือน มาอยู่ที่เยรูซาเล็ม นะซึ่งลงมาทาง เลยเทลอาวีฟ มา ด้วยการขับรถเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะลงมาทาง ใต้ทางตะวันออกเพื่อความปลอดภัยนะฮะอันนี้ก็คือ คำเตือนหรือว่าเอกสารของ IDF ที่ส่งไปที่บรรดา นายกเทศมนตรีของเมืองทางภาคเหนือส่วนทางภาคใต้เนี่ย มีการระบุนะคะว่า อาจจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะเพราะว่าทางใต้ของอิสราเอลเนี่ยมี พื้นที่ติดกับฉนวนกาซาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งติดกับ แหลมไซนายของอียิปต์นะคะซึ่งก็เป็นพื้นที่ ที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ทะเลทราย ส่วนใต้ของอิสราเอลก็เป็นทะเลทรายนาเกฟนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวในทางยุทธศาสตร์จะถือว่ายากที่ใครจะโจมตีเข้ามาถึงนะคะถึงแม้ว่าฮูตีจะพยายามโจมตีเข้ามาบริเวณดังกล่าวแต่เป้าหมายน่าจะอยู่ที่เมืองไอลัดซึ่งเป็นเมืองท่ามากกว่านะคะนี่คือเอกสารของ IDF ซึ่งส่งออกมา ไม่เฉพาะอิสราเอลเท่านั้นนะคะแต่ว่าทางฝั่งเลบานอนเองเนี่ยเขาก็มีการเตรียมพร้อมเช่นเดียวกันเลบานอนเนี่ย จะแยกเป็น2อันนะคะอันหนึ่งก็คือรัฐบาลเลบานอน ซึ่ง เขา ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเฮชบัลเลาะห์นะคะแต่ว่าในเลบานอนเนี่ยเฮชบัลเลาะห์เนี่ย ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมากนะคะ เป็นลักษณะของรัฐซ้อนรัฐ คือมีอำนาจทางการทหารมากมากกว่ากองทัพเลบานอนนะคะเพราะฉะนั้นเฮชบัลเลาะห์ก็เลยสามารถที่จะดำรงอยู่ได้ใน รัฐของเลบานอน ในส่วนของเฮชบัลเลาะห์เองเนี่ยถ้าเกิดถูกใช้ เป็นเครื่องมือในการโจมตีอิสราเอลแน่นอนอิสราเอลก็ต้องโจมตีกลับไป แล้วโจมตีกลับเนี่ยก็เป็นการโจมตีเข้าประเทศเลบานอนนะซึ่งเป็นฐานของเฮชบัลเลาะห์เพราะฉะนั้นคนในเลบานอนไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเฮชบัลเลาะห์หรือไม่ก็ตามเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวนะ โดยในส่วนของต่างชาติก่อนนะคะที่ออกมาเตือนให้พลเมืองของตนเองรีบออกมาจากเลบานอนแล้วเนี่ยมีสหรัฐสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรนี่เตือนแบบบรรทัด เดียวเลย Leave now ออกมาเดี๋ยวนี้นะคะ คือไม่บรรทัดด้วย 2 คำ leave now นะคะ ไม่อธิบายเลย คนที่ออกมาพูดก็คือเดวิดแลมมี่นะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐฝรั่งเศสก็เตือนในลักษณะเดียวกันนอกเหนือจากนี้ก็มีเนเธอร์แลนด์แคนาดาอินเดียจอร์แดนซาอุดิอาระเบียเยอรมนีไอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนเบลเยียมเดนมาร์กออสเตรเลียรัสเซียแล้วก็สเปนส่วนสายการบินหลายสายก็ประกาศงดบินเข้าออกเบรุตนะคะอย่างเช่น Air France Lufthansa รวมถึงคูเวตแอร์ไลน์แล้วก็ลอตของโปแลนด์ พาไปดูภาพของสนามบินในกรุงเบรุตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะหลายคน หอบข้าวหอบของมาสนามบินหลังจากรัฐบาลของตัวเองเนี่ยเตือนให้ออกจากเบรุต คนอยู่ก็มีแต่จำนวนมากออกมานะคะแต่ปัญหาคือพอมาถึงสนามบินแล้วมีตั๋วแล้วเนี่ยเดินทางไม่ได้เพราะว่าสายการบินยกเลิกหรือไม่ก็เลื่อนนะคะ หลายคนบอกว่าตอนนี้เนี่ย ก็ต้องรอแล้วก็รออย่างเดียวจนกว่าสายการบินจะประกาศดำเนินการบินอีกครั้งหนึ่งแล้วฟังเสียงของบางคนดูค่ะ
رايحة على فرنسا ورايحة قبل لأنه في عنا أشغال هونيك وما في طيران، وأنا طيارتي عملوا لها cancellation، وانجبرت اخذ طيارة تانية حتى أقدر أروح ارجع على الشغل. مبسوطين نفل. أنا كنت فضلت كمل الصيفية هون بلبنان وأقدر أروح على رواق ارجع على الشغل.
أنا كنت بسوريا. ف بس إنه الأوضاع هيك شوي صعبة، فكانت الموعد الرحلة إنه بعد بكرة التغت، فقررت إنه أسافر اليوم. إن شاء الله يمشي الحال.
ชอบคำเตือนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักร Leave now นะฮะออกไปเดี๋ยวนี้ไม่อธิบายด้วยนะเพราะว่าข่าว มีหมดแล้วนะฮะ